ข้อความด่วนจากใจเขาถึงคุณคืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 3เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 1เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็ The Empress พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนจิตใจดีนะคะ อบอ้อมอารี เป็นคนเก่งมีความสามารถ เก่งทั้งงานนอกบ้านในบ้านนะคะ เป็นคนที่ ชีวิตสมบูรณ์เพอร์เฟกต์อยู่แล้วนะคะ ในพลังงานตัวตนของคุณเนาะ มีความสุขความสมหวังในตัวเอง หน้าที่การงานก็ไม่ได้ติดขัดการเงินก็ดีนะคะ เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร คนรอบข้างคอยช่วยเหลือให้การสนับสนุนอยู่แล้วนะคะ มองโลกในแง่ดีหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เป็นคนที่รักใครรักจริงด้วยนะคะ หรือว่าตอนนี้คุณมองหาความรักที่ดี ความรักที่ใช่ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปกับใครแล้วหรือเปล่านะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อย คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขา หรือว่าอยากได้รับข้อความในใจของเขานั้น เขาจะเป็นใคร 2เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 3เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 2ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Empress พลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็1ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา ต่างคนต่างมี The Empress นะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนที่จิตใจดีเหมือนกันนะคะ 2ดาบมีการปิดกั้นตัวเองนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า นิ่งไปเงียบไปไหม พลังงานของเขามี2ดาบกับ2เหรียญนะคะ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่รบกวนหัวใจเขา รบกวนความคิดของเขา ทำให้มีการนิ่งไปเงียบไป หยุดคิดถามใจตัวเองนะคะ แต่ว่าพลังงานของ3เหรียญเนาะ หากว่าคุณทั้งคู่มีประเด็นมีปัญหากัน เป็นพลังงานของการหันหน้ามาพูดคุย ปรับความเข้าใจกันนะคะ คุณมี1เหรียญ คุณก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆ กับความรู้สึกดีๆ ส่วนเขามี1ถ้วยนะคะ ก็มีความรู้สึกดีๆ ที่จะหยิบยื่นให้กับคุณเช่นกันนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อความจากใจเขาบ้างนะคะ ข้อความด่วนของเขานะคะ ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณคืออะไร ขอไพ่บอกที The Star นะคะ ความหวัง การอยู่คนเดียว การถามใจตัวเองนะคะ 10 ไม้นะคะ ความพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ฮึดสู้อีกครั้ง 1 เหรียญ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆนะคะ ด้วยความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน 7 เหรียญ รอคอย เฝ้าคอยนะคะ Justice ปรับความเข้าใจคืนความยุติธรรม หันหน้ามาพูดคุยนะคะ หาตรงกลางเพื่อสานความสัมพันธ์ให้ของคุณกับเขาให้ไปกันได้ต่อ หรือว่าอาจจะอยากขอโอกาสจากคุณให้ได้เริ่มต้นใหม่ เขาจะทำให้ดีขึ้น เขาจะพยายามจนสุดความสามารถ เขารอคอยโอกาสนั้นจากคุณ โอกาสที่จะได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะคะ หากว่าคุณกับเขามีเรื่องราวนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์มีการห่างเหินเหินห่างจากกันไป อยู่ๆเขาก็เงียบไปหายไปนะคะ ตอนนี้ อยากกลับมาแล้วนะคะ อยากพูดคุย อยากปรับความเข้าใจกันนะคะ ต่างคนต่างเป็น The Empress ของกันและกันเนาะ ต่างคนต่างรักกันนะคะ แต่อาจมีปัญหา มีอุปสรรค มีงานก็ได้นะคะ เป็นการ balance ระหว่างงานกับความรักให้ไปด้วยกันต่อ ก่อนหน้านี้อาจจะโฟกัสที่การทำงานมากเกินไปก็ได้เนาะ ก็เลยมีความห่างเหินห่างหายจากกันไปบ้างนะคะ ตอนนี้อยากทำให้ดีขึ้นนะคะ อยากกลับมาแล้ว อยากพูดคุย อยากเริ่มต้นกันใหม่ รอคอยโอกาสจากคุณนะคะ รอคอยที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อความจากใจเขาบ้างนะคะ ขอดูข้อความด่วนจากใจเขาถึงคุณหน่อยนะคะ ว่าเขามีข้อความอะไรที่ อยากบอกกับคุณ ขอข้อความนั้นหน่อยนะคะ ข้อความแทนใจเขา ขอข้อความแทนใจเขาถึงคุณหน่อยนะคะ We need to let each other go นะคะ บางทีเราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยมือจากกัน I lost myself for a little while นะคะ เขา หลงลืมความเป็นตัวเอง เขาหลุดจากความเป็นตัวเองไปชั่วขณะนะคะ You were the best thing in my life นะคะ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุด คนที่ดีที่สุดที่เขามีอยู่ในชีวิตของเขา I hope that you can forgive me one day เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยสิ่งที่เขาทำ ในสักวันนะคะ เขาอยากได้โอกาสอยากได้การให้อภัยจากคุณนั่นเองนะคะ I can't stop thinking about you นะคะ เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้นะคะ ยิ่งห่างเหิน ยิ่งห่างไกล ยิ่งรู้ใจตัวเองนะคะ ยิ่งอยากกลับมา ยิ่งคิดถึง ยิ่งอยากขอโทษ ยิ่งอยากได้รับโอกาสนะคะ ก่อนหน้านี้เงียบหายจากกันไป อยากปลดปล่อย อยากปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ หรือว่ามีความคิดอะไรที่หลงผิดไปนั่นเองนะคะ Lost myself นะคะ ก็คือหลงผิดไป หลงผิดไปชั่วขณะ ตอนนี้คิดได้แล้วนั่นเองนะคะ คุณคือคนที่ดีที่สุด คนที่รักเขาที่สุด เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา เป็นคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา เขาหวังอยากได้โอกาส อยากได้การให้อภัยจากคุณนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะ แล้วนี่ก็คือข้อความด่วนจากเขาที่มีถึงคุณนะคะ